สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันที่ Lake View Cafe and Restaurant นะคะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปรอชมกันเลย ถึงที่จอดรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังหาที่จอดรถนะ มองไปข้างหน้าเห็นไหมคะทุกคน จะเป็นทะเลสาบโอบล้อมด้วยภูเขานะคะ
ก็มันเป็นวันคริสต์มาส
นี่บรรยากาศภายในร้านนะคะ
จะเอาข้างล่างนี้
ข้างล่างอันไหนคะ อันนี้เหรอ เอาเค้กอันนี้ชิ้นหนึ่งค่ะ
ตอนนี้กำลังสั่งขนมกับเครื่องดื่มนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกัน เราเลือกโซน outdoor นะคะ ก็คือด้านล่างนะ ก็คือจะใกล้ทะเลสาบมากๆเลยค่ะ แล้วก็วิวนะทุกคนดูสิ ทะเลสาบกว้างมากนะคะ แล้วก็จะล้อมรอบไปด้วยภูเขานะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีจุดที่นั่งด้าน outdoor เนี่ยหลายจุดอยู่นะคะ เป็นซุ้มอาหารสวยๆ หรือมีมุมให้ถ่ายรูปเก๋ๆ บางคนเขาก็จะไปถ่ายที่สะพานตรงนี้กันนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ใครที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ลองมาที่ Lake View Cafe and Restaurant นะคะ จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ Baansha ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย